น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้ น้องเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง เมื่อภรรยาที่คบกันมา สิบสาม ปี นอกใจ ลอบเป็นชู้กับลูกน้องคนสนิทมานานถึง สาม ปี
ผมแต่งงานด้วยกันมาสิบสามปีเขาคบกันตั้งแต่ ปีที่เก้า ที่สิบ มันเป็นคนที่ผมอะอุ้มชูช่วยเหลือมาตลอดซึ่งเป็นรุ่นน้องเราด้วยที่เรารู้จักสนิทกันมากผมต้องการหลักฐานชัดเจนก็คือกล้อง ในห้อง
ค่ะ
เห็นทุกอย่างหมดเลย
ยอมทนเจ็บเพื่อเก็บหลักฐาน จนจับได้คาหนังคาเขา
เขาไปเปิดรีสอร์ทอยู่ข้างบ้านเราก็ไปมีอะไรกันนั่นแหละครับปืนอยู่ในรถ ผมฟิลขาดมันคุมตัวเองไม่ได้แล้วตอนนั้นแล้วลูกตะโกนมาว่า ถ้า พ่อฆ่าแม่ พ่อก็ต้องติดคุก แล้ว หนูจะอยู่กับใคร
เรื่องราวนี้จะจบลงที่ตรงไหน เราไปรับชมและร่วมให้กำลังใจเขาคนนี้พร้อมๆกันได้ค่ะ มามีโอกาสได้คุยกัน เมื่อกี้นั่งถอนหายใจอยู่หลายรอบ <laughs> ทีเดียวเชียว มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
ได้มาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแล้ว
ก็ เราเราอยู่ความรู้สึกผิดครับผม
อืม
แต่จริงๆแล้วเรา เรามารู้ทีหลังว่า เราไม่ใช่เป็นคนผิด
อืม
อืม
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ
ก็ช่วงปีที่แล้วก็ เราก็ระระแคะระคายใจเรื่องอ่า แฟนเราเนี่ยนะครับผมอ่าแม่ของลูก
ค่ะ
แต่ผมแต่งงานด้วยกันมาสิบสามปี
โอ้สิบสาม
อืม
ปีแล้ว
ค่ะมีลูกกี่คนคะ
ก็คือ มีคนมีลูกหนึ่งคนครับ
คนเดียว
ค่ะ
สิบขวบ แล้วก็ ตึงหงิดตึงหงิดใจว่าจะ เขาจะมีชู้ อะไรประมาณนี้
อืม
อะไรทำให้เรารู้สึกอย่างนั้น
มีคนเตือนครับ
อ่า มีคนเตือน
แต่เราก็ละเลยก็คือด้วยความที่เราไว้ใจ แล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นเป็นคนที่ใกล้ตัวเรามากๆครับเป็นคนที่เคยมากินนอนอยู่บ้านเราที่เรา
อืม
ช่วยเหลือเขาไว้
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วสิ่งที่เราทำให้ไว้ใจหนักมากขึ้นก็คือผู้ชายคนนั้นนะ มีภรรยาอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นน้องเราด้วยที่เรารู้จักสนิทกันมาก
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นคนกันเองอยู่ใน
ใช่ครับ
กลุ่มที่เราสนิทกัน
ใช่ก็ ความมันมาแตกครั้งแรกก็คือเขามาขออนุญาตผม ไปเที่ยวจันทบุรี
อืม
แต่จะไปกับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าจะไปกันหลายคน
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาไปกันแค่สองคน
จริงๆเวลาที่ผู้ชายคนนั้นกับภรรยาเขา แล้วบอกว่าเป็นน้องที่เราสนิทกัน
ครับ
เราทำงานในที่เดียวกัน อยู่ในบ้านเดียวกัน
มีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดครับ
หรือว่า ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับอยู่อยู่ในบ้านเดียวกัน
อ
อ๋อ
ทั้งหมดเลย
า
ก็คือตอนโควิดก็คือเขากับภรรยาเขามาอยู่ในบ้านเรา
ใช่ครับ
ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะต้องสงสัยนะคะ เวลาที่บอกภรรยาบอกจะไปกับผู้ชายคนนั้น แม้ว่าจะบอกว่าไปหลายคนน่ะ
ใช่
แต่เป็นเราเราก็ต้องสงสัยก่อนว่า
เราสงสัยครับเราก็สงสัยแต่คือปีที่แล้วอ่ะผมเพิ่งเปิดบริษัทคืองานผมจะหนักมากก็คือผมจะต้อง
อา อ๋อ
อ่าเซอร์เวย์หาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
ก็เลยไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไปด้วยก็ตั้งตอนแรกตั้งใจจะไปแล้วจะเอาลูกไปด้วยตอนแรกครับแต่จริงก็คือว่ามันติดงานก็ไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะๆ อืม
เขาก็ไปมีอะไรกันนั่นแหละครับผม
การระแคะระคายที่ว่านี้ หรือว่ามีการที่มาเตือน คนที่เตือนเป็นใครอะคะ?
ภรรยาของผู้ชาย
อ๋อ
อืม
ตัวภรรยาผู้ชายอ่ะเขารู้ เขารู้เขาเห็นมาพักหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะ เขาคบกันมานานแล้ว
นานแล้วด้วย
นานแล้วครับ แล้วก็ ไปมีอะไรกันบ่อย
อืม
นะครับผมแล้วก็
ในขณะที่สารภาพของทั้งสองฝ่าย ก็คือยังมีครอบครัวอยู่
ใช่ครับ
อื้อฮือ
มันเจ็บตรงที่ <laughs> มันมันเป็นคนเขาเป็นคนที่ผมอ่ะอุ้มชูช่วยเหลือมาตลอดไม่ว่าเรื่องอะไร
ค่ะ
ทุกๆเรื่อง ผิดถูกชั่วดีผมสั่งสอนเลี้ยงดูมาอย่างดี
เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นบอกว่า ผมคิดว่าเป็นความผิดของผม ความรู้สึกผิดของผม
ใช่ครับก็คือผมผมใช่ผมเคยทำผิดต่อเขาครั้งหนึ่ง
แปลว่ามันมีเรื่องราวก่อนหน้านี้
ตอนนั้นคืออะไรคะนอกใจ
คือบิ๊กกิ๊กอะไรประมาณนี้
อื
ค่ะ
อ ๆ ๆ
ก็คืออาจจะอารมณ์ชั่ววูบอะไรประมาณนั้นก็คือผม
ค่ะ ๆ
ติดเพื่อนช่วงนั้น แล้วงานผมมันไปได้ดีแล้วสังสรรค์มันเยอะมากมันก็เลย
อืม
นั่นแหละครับวอกแวกครับก็คือเราเรารู้สึกผิดอยู่แล้วล่ะ
วอกแวก ค่ะ ๆ
แล้วเขาจับได้
คือมีคนบอกเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ถามเราตรงๆเราก็รับสารภาพเลย
ค่ะ อา
อ่าใช่ใช่ทางนั้นแล้วก็
ก็เลยเป็นแผลในใจเราอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือผมก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดมาตลอดไฟนั้นนะครับผมแล้วก็ เราก็พยายามทำให้ดีขึ้นทำตัวให้ดีขึ้น ก็ทำมาตลอดจน เราก็อยู่กับความรู้สึกของเรานั่นแหละแต่ เราดูแลเขา ดีไม่พอแหละผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่จริงๆผมก็ทำเต็มที่
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็คือว่าที่ผมพะวงอยู่ทุกวันนี้คือที่ผมบอกว่าผมอยู่กับความรู้สึกผิด ก็คือมันระยะเวลาสิบสามปีเนาะ ก็ แต่จริงๆแล้วอะเขาคบกันตั้งแต่ ปีที่เก้าที่สิบ
อืม
ก็ผมเห็นข้อความหลักฐานมันอยู่ในนั้นหมดเลย
เวลาที่เรารู้ เริ่ม เริ่มระแคะระคายก่อน
ครับ
จนกระทั่งมาเจอทริป ซึ่งเป็นทริปที่เขาไปกัน สอง คน และไม่เอาลูกไป
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ แล้วความจริงทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นมา
ครับ
ด้วยอะไรคะ
ก็โทรไม่รับ ตกกลางคืนกลางวันกลางวันส่งอ่าส่งเป็นสถานที่มาว่ามาบ้านคนนี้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 อ่าแล้วมากันหลายคนอ่าโอเคพอตกกลางคืนก็ส่ง เข้าปาร์ตี้กันนะ
อืม
โทรไม่รับกลางคืนบอกว่านอนแล้ว
ค่ะ
เอาเบอร์ลูกเอาเครื่องโทรศัพท์ลูกวิดีโอคอลไปไม่ยอมรับสาย ทั้งสองคนเลย
อืม
นั่นแหละครับ
ค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่ ไฟแรกก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละ ว่าเขาทำอย่างนั้นกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้หลักฐาน หลังจากที่เขากลับมาแล้ว
ค่ะค่ะ
เขาก็นอน อยู่ในห้องผู้ชาย
ค่ะ
ตัวผู้ชายก็นอนอยู่ในห้องผมอีกห้องนึง
อ๋อ
อืม
ปกติผู้ชายคนนี้จะไม่เข้ามานอนห้องผม
ค่ะ ค่ะ
แต่ห้องมันบ้านผมมีสามห้องนอน
อืม
ก็ เขามานอนตรงนั้น
ค่ะ
เราก็เห็นกระดาษเห็นกระดาษทิชชู่แล้ว
อืม
เขาไม่ได้เก็บเขาเก็บไม่ทันแต่เรายังไม่ได้อะไรเพราะเรามีภารกิจตอนเช้าอีก
ค่ะ
ทีนี้ ผม ต้องการหลักฐานชัดเจนก็คือ กล้อง ในห้อง
ค่ะ
มันมีกล้องตัวใหญ่ ซึ่งเป็นกล้องที่เห็นได้ชัด แต่ เขาจะชักออก
อ๋อ ดึงปลั๊กออก
อืม
ดึงปลั๊กออก
เพราะเขาก็รู้ว่ามีกล้องอยู่อืม
ผมก็เลยซ่อนแผน ใช้กล้องอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่เห็น
แปลว่าเราอะรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด และต้องทำเป็นไม่รู้
ใช่ครับ
เพื่อที่จะหาหลักฐานที่ชัดเจน
ใช่ใช่ครับ
เราอยู่ความรู้สึกนั้นได้ยังไงอะคะ
รู้สึกผิดไง
อ๋อ เราก็จะไปโยงว่าฉันเคยวอกแวกไปแล้วหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเธอจะวอกแวกบ้าง
ใช่ ใช่
ก็มันเป็นเพราะว่าเราเคยทำกับเธอมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อืม
แต่ มันไม่สมควรที่จะเป็นคนคนนี้
ไม่สมควรเป็นใครทั้งนั้น
ไม่ไม่ไม่ใครใครก็ไม่สมควรทั้งนั้นค่ะ
ใช่แล้วก็ คือก่อนที่จะเกิดเรื่องที่จะจับได้ เขาขนาดถึง สร้างเรื่องสร้างหลักฐานให้ผมเป็นคนผิด ผู้ชายคนนี้ขับรถให้ผม แล้วก็เขามีเขามีของบางอย่างอะเอามาซุกไว้ในรถผม
อืม
ก็คือถุงยางอนามัย
อืม
ผมก็ไม่รู้จะเอาไว้ในรถทำไม
เอาเอาเอามาใส่ไว้ในรถเราเพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นคน
ใช่
นอกใจหรือไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้ว
อุ้ยทำไมต้องซับซ้อนขนาดนั้น
แล้วก็ ตัว ภรรยาผมเองแฟนผมเองเนี่ย อีกวันหนึ่งก็มาค้นรถตั้งใจมาค้นรถ
แล้วมาเจอเพื่อที่จะโวยวายว่าเธอต้อง
เพื่อ ใช่
เธอทำแน่
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ๆ เลย
ใช่
อุ้ยดูหนังมากไปดูละครมากไป
โอ้โฮน่ารัก
ใช่อันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะ
แล้วผมก็ถามทักไปถามเฟซผู้ชายว่า ลืมอะไรไว้ในรถพี่หรือเปล่า
อา เขาตอบไหมคะ?
อืมเขาไม่ตอบ อ่าพอหลังจากอ่าไฟที่จับได้แล้วก็คือก็คุยกันต่อหน้าผู้ใหญ่อะครับผมก็คือก็เรียกมาคุยผู้ชายไม่ยอมมาคุย แฟนผมก็บอกว่าเขาไม่เลือกฝ่ายนั้น แล้วก็ เขาเลือกครอบครัว
ค่ะ
โอเค แล้วแม่เขาก็ ร้องไห้แล้วก็ กอดผมว่าให้โอกาสน้องมันนะ
อืม
โอเคผมผมก็น้ำตาไหล แต่เมื่อแม่เขาขอนะ
ค่ะ
ผมก็โอเคครับแม่ผมผมให้โอกาสน้อง เพื่อลูกด้วย
อืม
ปัญหาเพื่อลูกวันนั้นลูกยังไม่รู้เรื่องครับ
ในวันที่เราให้อภัยแล้วเราบอกเราจะเดินหน้าต่อ
ใช่ใช่
เอาจริงๆมันต่อได้เหรอคะ
เราพยายามประคองครับ ประคองทำให้เต็มที่แต่ ครั้งสุดท้ายนี่คือแรงที่สุดเลย
ค่ะ
มันมันทำลายทุกอย่าง ลงหมด แล้ว เหมือนผมข้ามกำแพงไปไม่ได้อะ ยี่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดเขา
ค่ะ
ผมก็ตั้งใจมา
อาเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์นั่นแหละครับเราเซอร์ไพรส์กว่า
อืม
อืม
ก็ ไปถึงบ้าน เขาไม่อยู่ ปล่อยลูกไว้ในห้องคนเดียว
อืม
ถามใครใครก็ไม่ไม่รู้แม่ผมก็อยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วย
ค่ะค่ะ
เขาไปเปิดรีสอร์ทอยู่ข้างบ้านเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่เก้า วันที่เก้าเขาใช้เงินที่เขาขอบอกว่าจะซื้อซื้อของกินให้ลูก อ่า ไปเปิดโรงแรม วันนั้นผมก็นึกยังไงไม่รู้ผมเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง หมาจะชอบไปอยู่ รีสอร์ทนั้น
ค่ะ
ผมก็เลยเดินออกมาร้านค้า ซื้อของซื้ออะไรก็ถามถามถามร้านค้านั่นแหละ
ค่ะ
เห็นแฟนผมไหมขับรถไปไหนเขาก็บอกเนี่ยขับเข้าไปข้างใน ผมก็ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละครับ
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์อยู่สี่ห้าสาย เขาก็เปิดประตูออกมาเจอผมมาตกใจผมก็เลยเดินไปเปิดประตูผมก็เลยเห็นเห็นทุกอย่างหมดเลย ครับ
เขาอยู่ด้วยกัน
ครับ ผมก็หลุดครับวันนั้นก็คือพอผู้ชายเดินออกมาผมเดินตบหน้าเขาครั้งหนึ่งมันมันคุมตัวเองไม่ได้แล้วตอนนั้นนะครับปืนอยู่ในรถ
ในตอนนั้นคิดถึงขั้นว่า
จะอันนี้แล้วก็คือเจ้าของรีสอร์ทมายกมือไหว้
อืม
ว่า พี่เฮียหนูขอนะ
อืม
ก็คือมันอยู่ข้างบ้านกันนะครับส่วนผู้ชายก็พยายามจะขอเข้ามามันมันไม่ทันแล้วครับผมก็นั่นแหละเขาก็โดนผมตบไปอีกสองทีแล้วก็มีคนมาห้ามนะแต่คือผมผมก็
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำไม่ไม่ไม่ทำอะไรต่อผมพยายามเดินหนีเดินเดินหนีอย่างเดียวเขาจะก้มลงกราบเพราะผมว่ามันมันสายไปแล้วผมบอกอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้มัน ลูกผมอยู่ตรงนั้นด้วยวันนั้น
ภรรยาเราพูดตรงๆนะคะเขาไม่อายหรอ คือไม่รู้เหมือนกันค่ะคือเหมือนคนรอบข้าง ในบ้านข้างข้างบ้านมันมันเห็นสิ่งเหล่านี้ไปหมดอะ
ใช่เขาเขาก็น่าจะอายแล้วแหละตอนนี้
แล้วเขาก็ไม่ให้เกียรติสามีเลยแม้แต่นิดเดียว
เขาไม่ให้เกียรติเลยมากกว่าครับ
ใช่ค่ะเขาไม่ให้เกียรติเลย
ก็คือเขา ที่พยายามขอผมวันเว้นวัน ทีละห้าร้อยมั่งสามร้อยมั่งผมก็จะโอนให้ลูกตลอดทุกสิ่งทุกอย่างค่าใช้จ่ายค่ากินค่าประกันชีวิตลูก ที่ผมโอนไปให้จ่าย ก็ไม่ส่งมีการกู้กรมธรรม์เกิดขึ้น
หมายถึงว่าภรรยาเราก็ support เงินทองให้เขาด้วย
ใช่ ใช้เงินเรายันเปิด โรงแรม ขอเงินเรารู้ว่าลูกอยากกินข้าวจะกินนี่ผมก็โอนทันทีผมก็โอนโอนเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็มารู้เส้นเราก็มาเห็นเส้นทางการเงินทีหลังว่าเงินตรงเนี้ยมันไม่ถึงลูก
ค่ะ
มันไปอยู่ในโรงแรมมันไปมันไปใช้ถูกใช้จ่ายที่โรงแรม
ค่ะ
ครับ
ที่สุดแล้ววันนี้เมื่อความจริงมันเกิดขึ้น เราเดินหน้าต่อยังไงคะ
มันดิ่งมันทั้งหมดอะไรประมาณนั้นก็คือมันมีเสียงอยู่ในหัวอยู่สองเสียงคุยกับใครไม่ได้คุยกับคนก็เสร็จปุ๊บอารมณ์เราแปรปรวนเรา
อืม
เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
เราสามารถที่จะนั่งหัวเราะอยู่ได้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่โกรธรุนแรงได้ขึ้นมาทันที
เคยพบจิตแพทย์หรือยังคะ
ผมถามพยาบาลตอนพาแม่ไปโรงพยาบาลแล้วครับเขาบอกลองเข้ามาคุยก่อน
อืม
ครับแล้วก็ชีวิตมันดิ่งมันอยากตายวันเว้นวันครับ ประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
คือถ้าวันนี้เราได้นั่งคุยกันเนาะ เราเป็นโอกาสได้นั่งคุยกัน ถามก่อน ตายแล้ว ได้อะไรก่อน วันนี้ ลูก
ลูกจะอยู่ยังไงผมผมก็คิดนะ
ซึ่งแม่ ไม่ได้เป็นหลักของเขาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
แม่ที่เห็นแก่ผู้ชายคนนั้นเหลือเกิน ไม่มีแม้แต่ความเป็นแม่ที่จะให้กับลูกเรา ผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิตเรา ผู้หญิงที่สามารถยักยอกเงินทุกบาททุกสตางค์ไปใช้กับผู้ชายคนอื่น เราฆ่าตัวตายเพื่อผู้หญิงคนนี้ได้อะไร ลองคิดดูก่อน
เขาไม่มีคำแม้แม้แต่คำขอโทษเลย
เพราะไม่ใช่ขอโทษว่าอะไรแล้วค่ะ
แล้ว
พี่ว่ามันเกินมันเกินคำขอโทษไป
แล้วเขาพยายามกระชากเราเราพยายามจะดึงเสื้อผ้าออกมาจากตู้เสื้อผ้าให้หมดแล้วเขาก็กระชากเราทำเราตีกระดึงเราจิกเราผมฟิวขาดเดินไปถีถือมีดในครัวก็คือแบบแล้วก็เดินตามเขาออกมาเขาวิ่งหนีเราแหละเดินตามเขาออกมาแล้วเสร็จปุ๊บแล้วเขาล้มผมขึ้นไปคร่อมเขาแล้วแล้วลูกตะโกนมาว่าถ้าพ่อฆ่าแม่แล้วหนูจะอยู่กับใครพ่อออกก็ต้องติดคุกผมน้ำตาไหลผมทิ้งมีดเลย
ใช่ค่ะ ให้ลูกเป็นสติของเราค่ะ
นั่นแหละครับ
ในที่สุดนะคนผู้หญิงคนหนึ่งที่เงินที่เราจะส่งให้ลูกได้มีกินมีใช้
ใช่
เขาปาดเอาไปหมดแล้วอะค่ะ
ใช่แล้วเขาไปบอกทุกคนว่าผมไม่เคยส่งเงินเราเราเราเศร้าตรงที่ลูกก็อย่างที่ผมบอกผมผมเป็นคนที่รักลูกแคร์ลูกมากลูกกินไม่ได้ก็คือตอนนี้ลูกพยายามตีตัวออกห่างจากทุกคน
ค่ะ
เอาจริงวันนี้คนเดียวที่จะช่วยลูกได้คือเรานะ
ใช่ครับผมผมคิดอย่างนั้น
งั้นแต่ก่อนอื่นนะเราต้องแข็งแรงก่อน
อืม
ถ้าเราไม่แข็งแรงพอเราจะช่วยลูกไม่ได้
มัน อย่างที่ผมบอกอะมันมันมันดิ่งมันดีวันเว้นวันครับ
พี่เข้าใจหมดเลยอะค่ะคือคือฟังเล่ามาคนที่เจอมาขนาดนี้เนื้อปะมัน
อืม
มันแย่แน่ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้อย่างที่พี่อ้อยถามแหละว่า ตายไปแล้วได้อะไร หรือถ้าแบบ เราก็บอกว่าเออเราดิ่งเราแย่ไปเราได้อะไรนึกออกใช่ไหมคะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือลูกและคนที่จะช่วยลูกได้คนเดียวคือเราวันนี้
อืมค่ะ
ถ้าเรารักลูกมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าเรายิ่งต้องต้องดีขึ้นให้ได้ไวเท่านั้น
คือปัญหา
จริงๆนะนิดนึงทีละเรื่อง เรื่องแรกที่ควรทำอย่างดีที่สุดคือ กู้ใจของลูกก่อนค่ะ การที่เด็กคนหนึ่งเห็นพ่อกำลังจะเอามีดฆ่าแม่
ใช่
เป็นภาพที่ สะเทือนอารมณ์ของเขาพอสมควรนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ถึงได้พูดถึงคำว่านักจิตบำบัดและจิตแพทย์บ่อยๆ
ครับ
เพราะเขาจะมีความรู้กับเรื่องแบบนี้
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ไปใช้ชีวิตกู้ใจตัวเองแล้วเดี๋ยวทุกเรื่องมันจะค่อยๆเคลียร์ไปทีละอันละอันวันนี้ถ้าหัวใจไม่แข็งแกร่งจะไม่มีแรงแก้ปัญหาอะไรเลย
ใช่ครับผมผมที่ผมมาวันนี้ผมก็คือผม ผมผมผมล้มทุกอย่างเลย
อืมค่ะ
ความคิดมัน มันไปต่อไม่ได้
วันนี้พอมันหนึ่งสองสามสี่ห้าตายแล้วแปดโอ้แปดเรื่อง
เรื่อง
เหนื่อย
ทั้งการงงการงานทั้งคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันหมด
อืม
ก็ บริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมากับพี่ชายพี่ชายก็ไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
ทิ้งให้เราดูแลคนเดียวให้เราแบกคนเดียว
เอาเรื่องที่เรารู้สึกว่าหนึ่งกู้ใจลูก พอจากกู้ใจลูกละกับพี่ชายยังไงดี และถ้าที่สุดแล้วมันอะไรก็ตามสุดมือสอยก็ต้องปล่อย อืมเพราะว่าไม่งั้นวันนี้เรากำลังทำ ขั้นตอนนี้ในการแก้ปัญหานี้แต่ปัญหาอีกแปดอย่างเรากำลังไปนั่งคิดถึงอีกแปดอย่างนั้นในขณะที่อันเนี้ยเรากำลังต้องแก้ปัญหาอันนี้ก่อน เราจะไม่มีแรงแม้ทั้งปัญหาที่อยู่อันแรกค่ะจากปัญหาแปดอย่างทำอันนี้แล้วแก้หนึ่งอย่างเหลือเจ็ดแล้วค่ะทุกคนเมื่อมันเหลือเจ็ดแล้วค่อยก้าวต่อไปปัญหาไหนชนตรงหน้าชนมันก่อน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีแรงอ่ะหนึ่งสองสามสี่รอบตัวมัดคอไปหมด
บางปัญหาอาจจะไม่ได้แก้แค่ยอมรับ
อืม
ยอมรับให้ได้ก่อนว่าตอนนี้มันมีปัญหาแล้วเราก็
ใช่
ค่ะ
ค่อยๆใจเย็นคือ วันนี้ก่อนอื่นสิ่งแรกก่อนนะคะที่เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนก็คือ ภรรยาเราไม่ได้เป็นคนดีหรือมีค่าคู่ควร
อืม ค่ะ
กับการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปกับเขาถูกไหมคะ จากนั้นตัด
มันต้องถามตัวเองว่าครับเขาทำแบบนี้เราทำไม
คำถามว่าทำไมไม่ช่วยอะไรหรอกคะ
แล้ว เรื่อง
ถ้าสมมติสมมติ
เรื่องมันเพิ่งเกิดผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้เองครับมัน
สมมติว่าเรา ค่ะ ถ้าเรามาตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะพี่จะบอกว่าคำว่าทำไมเราไม่เคยตอบได้
มันก็เลยทำให้ผมยิ่งแย่
ทำไมก็ทำแบบนี้ทำไมถึงเกิดอย่างนี้ทำไมทำไมทำไมคำถามว่าทำไมมีแต่บั่นทอนหัวใจ ตอนนี้คำถามที่เราควรถามตัวเองคือยังไงมากกว่า เมื่อเขาทำอย่างนี้แล้วอ่ะเราจะทำยังไงต่อไป
อืม
เมื่อลูกเราเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง
ถ้าวันหนึ่งเขากลับมา
ไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ไม่น่า
ไม่ต้องกลับค่ะอันนี้พูดตรงๆถ้ากลับมาก็เหมือนกับเอามีดเล่มเดิมมากระซวกอีกอ่ะอืม
มันมันมันมีหลายอย่างตอนนี้ที่เราเสียเวลาคิด
ค่ะ
แล้วมันไม่มีประโยชน์
เราเราจะต้องตอบคำถามลูกแล้วแหละก็คือช่วงที่เขาหายไปนั่นแหละครับ ลูกยังไปโรงเรียนอาทิตย์สุดท้าย ผมก็เป็นคนไปส่งพยายามรักษาใจลูกให้มากที่สุดก็คือทั้งไปส่งทั้งไปรับครับ ตอนตื่นแต่เช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนเองอะไรอย่างนี้ปกติ
ค่ะ
ลูกตอนนี้กี่ขวบแล้วคะตอนนั้น
สิบขวบ
สิบขวบแล้วโอ้ก็เป็นกำลังเรียนรู้โลกใบใหญ่กว้างกว่าลูกใบเล็กๆในบ้านแล้วอะ
ก็คำถามที่ได้ยินก็คือแม่ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พี่รู้สึกว่าเรากำลังเอาทุกอย่างกระซวกใส่ตัวเองหมด
ใช่ครับ
และเด็กสิบขวบกำลังฮิวกับใจตัวเองด้วยวิธีการของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้กับสิ่งนั้นค่ะ
ผมผม
ไม่ไม่ใช่มาเจ็บปวดไปซะทุกอย่างโอเคอย่างนั้นแล้วก็บอกกับเขาด้วยว่าลูกอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาถามป๊าป๊าก่อน เดี๋ยวเราจะสู้กับปัญหานี้ไปด้วยกัน
ไม่รู้เลยถ้าเป็นพี่นะพี่อาจจะบอกลูกตรงๆก็ได้ว่าลูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปครั้งเนี้ยนะผมจะบอกเขาตรงๆ
วันนี้ วันนี้แม่เขารักคนอื่นมากกว่าเราแล้วเขาก็ไปกับคนนั้นแล้ว
ก็คือ
อืม
อะไรเงี้ยคือก็คุยให้มันเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องปกติไปความรักกับความไม่รักมันเป็นเรื่องปกติที่ลูกเองก็ต้องเรียนรู้
คือจริงๆแล้วทุกคนรอบตัวผมรวมทั้งแม่เขาด้วยสงสัยว่า ลูกเขาเป็นอย่างนี้ เลือกทำไมเลือกแบบนี้
นั่นไงคะคำถามว่าทำไมไม่มีประโยชน์ไงคะพี่ถึงได้บอกไงวันนี้ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ทั้งแบบทุกคนทำไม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 
อืม
คำถามว่าทำไมมีแต่เจ็บปวดหัวใจไปเรื่อยๆค่ะไม่ช่วยอะไรเลย
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ใช่ค่ะ
ว่า
mindset เท่านั้นที่จะทำให้เรารอด
เปลี่ยนวิธีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือความจริงจะโยงไปแค่ไหนความจริงคือหนึ่งเขานอกใจและเขามีความสุขกับคนอื่นมากกว่าเรา
ไปเถอะ
เขาถึงขั้นยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อคนนั้นไม่ใช่เรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเดินหน้าต่อไปยังไงสภาวะจิตใจไม่ไหวไม่โอเคคุยกับจิตแพทย์ดูซิถ้าเกิดว่ากับลูกเยียวยาตัวเขาไม่ไหวคุยกับจิตแพทย์เด็กค่ะมันจะมีวิธีการในการที่เขาคุยอะไรก็ไม่รู้จะทำให้เด็กรู้สึกว่า
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
เพราะนั้นบางทีวันนี้มันจำเป็นต้องนั่งแก้ปัญหาก่อน มีปัญหาสิบเรื่องเอาเรื่องที่ชนกับหน้าผากเราก่อนฉันแก้อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องสิบเรื่องจะกลายเป็นเหลือแค่เก้า อย่าเอาสิ
ลูกลูกตอนเนี้ยลูกผมห่วงลูกมากที่สุดเลย
ถูกต้องค่ะห่วงเขาอยู่กับเขาหาวิธีการในการเยียวยาใจเขา
ผมแม่จากที่ผมมาวันนี้ผมผมอยากเดินต่อครับ
เดินต่อแน่นอนได้ค่ะ
อยาก
เรายังเดินต่อได้แน่นอนค่ะ
ผมอยากเดินต่อ ผมผมอยากให้ลูก มีอนาคตที่ดี
แต่แต่ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทุกอย่างไม่ได้จบภายในสัปไปแบบวันนี้เวลานี้สามวันเจ็ดวัน
มันต้องใช้เวลา
ผมเข้าใจครับคือแต่ก็คือ
การเยียวยาหัวใจมันต้องใช้เวลาเนาะ
ผม เรื่องมัน มันเป็นแผลสดนะก็คือที่ผ่าน
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
มาวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ ก็คือผ่านมาแค่สิบ สิบห้าวัน
แต่เชื่อไหมคะเรื่องนี้ไม่ใช่แผลสด เราเองต่างหากที่วนกลับไปเพราะเรารู้เรื่องนี้มานานมากแล้ว
ใช่ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วจบค่ะช่างมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปยังไงก็ไม่ได้โอเคกันช่างมันไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ชีวิตเราไปข้างหน้าเนาะ
นะ
ผม
ยินดีที่มีโอกาสได้คุยกันแต่อย่าให้พบจิตแพทย์เลยจริงๆนะคะเพราะบางที
ครับผมจะลอง
มันเป็นมุมหนึ่งค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้เองเหรอวิธีคิดแค่นี้เองเหรอคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดเป็นวิธีคิดแต่คุยกับจิตแพทย์คือหลักวิชาการทางการแพทย์ด้วย
ค่ะ
ครับ
นักคุยกับนักจิตบำบัดก็จะได้ช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ
ครับ
ลองดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ดีขึ้นแบบได้ไวขึ้นก็ได้
นะ ค่ะ นะคะ
นะคะวันนี้พี่อ้อยพี่ฉอดก็ได้แต่ให้กำลังใจกันเนาะแล้วก็พยายามจะบอกว่าวิธีคิดค่ะวิธีคิด
ครับ ผมผมต้องไปไปต่อตามที่
ต้องไปได้ค่ะเราไปต่อได้
ต้องไปต่อค่ะ
ไปต่อ
อยู่แล้ว
เพราะ
พอลูกพอลูก
เพราะลมหายใจเราคือลมหายใจลูกค่ะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวและยังไม่เคยมีโอกาสเข้ามานั่งคุยกันตรงนี้แต่อยากจะแชร์เรื่องราวความรักของตัวเองแล้วก็อยากให้เรื่องราวนั้นมีโอกาสได้ถูกทำเป็น Club Friday The Series ตอนนี้โอกาสนั้นมาถึงแล้วค่ะ
ค่ะในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ Club Friday The Series ของเราจะมาในชื่อซีซั่นว่า Love Status ค่ะจะรวบรวม สิบสอง เรื่องรักกับ สิบสอง สถานะหัวใจของคนในวันนี้มาทำเป็นบทซีรีส์ค่ะ
สิบสอง status ที่ว่านั้นมีอะไรบ้างและเรื่องราวของคุณจะไปตรงกับ status ไหนเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้นะคะที่ Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวซึ่งในนั้นจะมีลิงก์ให้คุณส่งเรื่องราวเข้ามาหรือจะใช้วิธีสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ค่ะ
เรื่องที่ได้รับการคัดเลือกนะคะจะเอาไปพัฒนาต่อเป็นบทในซีรีส์ค่ะรวมถึงเจ้าของเรื่องจะมานั่งคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวตรงนี้แหละค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้าน Rimoli Cafe and Hangout Space